สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมบี Beam Threedot ไอ beam จาก channel Beam Threedot จะมา cast เกมเถ้าแก่น้อย Ayothaya เป็นในซีรีส์เถ้าแก่น้อยตามเดิมนะครับเพราะว่า เพื่อนผมให้ cast แต่เถ้าแก่น้อยครับ ผมก็เลยต้องมา cast เถ้าแก่โอ้ยฟอนต์มันเคชิปอยากได้ไปโหลดนะ สามสองหนึ่งเริ่มกันเลยครับ อืมท้องฟ้าแจ่มใส มีดวงอาทิตย์หนึ่งดวง Ayothaya เถ้าแก่น้อย โอ้มีหมู่บ้านอันนี้มันบางระจันแล้ว
กล่าวถึงตำนานเบื้องหลังในสมัย Ayothaya ชาวบ้านทุกหมู่เหล่าใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุขหาได้รับรู้ถึงภยันตรายจากพม่ารามัญเมื่อเท้ายันอ่อนจอมทัพผู้เหี้ยมโหดกำลังวางแผน
ฟังไปนะครับ ป้าหน้าตาไงกับเกย์
หมายยึดครอง Ayothaya อย่างลับๆโดยส่งสมุนทหารเอกคู่ใจ
มันอยากกินผู้ชาย
มาล่วงหน้าคุยทางให้ทัพหลวง
อาจจะแหลกๆนิดหน่อยครับ เถ้าแก่น้อยแม่งไอตีเกิดไป Ayothaya เถ้าแก่น้อยปิดปิดอะไรหน้าแบบนั้นครับ ปิดแม่งเออร้อยครับ มาเอง
สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Ayothaya ราชอาณาจักร Ayothaya แห่งนี้
แม่งมา
ศัตรูจะเดินทัพเข้ามาตามเส้น
อ๋อเก็บแบบนี้
คลิกเข้าไปยังด่านที่น้องอัปเกรดทหาร คลิกที่แม่ทัพที่ คะแนนจะคิดจากเมื่อได้รับไอเทมใหม่คลิกเข้าไปที่หน้าไอเทม
แม่ง
เพื่อเลือกไอเทมที่เถ้าแก่น้อยจะใช้คลิกเลือกไอเทมที่ต้องการ
เกมนี้แม่งดี ครับ เองตูไม่มีไอเทมอะไรเลยว่ะ แม่ง save อีก เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กไม่มี buffalo ไปซอส เองตูเอง easy
คลิกเข้าไปยังด่านที่น้องๆอยากจะ
ท่านเกท่านเถ้าแก่น้อยแย่แล้ว มีอะไรหรือข้าวต้มข้าวต้มพอง ทางทิศเหนือขอรับ พม่ารามันกำลังลุกคืบเข้ามาใกล้เต็มที คาดว่าคงจะมาที่หมู่บ้านเราเป็นแน่ เอง ฉะนั้นหรือแม่งสกิปไปเลยค่ะแต่แป๊บนึงครับ มาแล้วครับโอ้ ช้าไหมครับถ้าช้าก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีแม่แม่ขับรถมาครับ ฮะ มามามาพวกเรา ฮัลโหลมือบ้าเลยรอบ แต่นี้ไป ไปอย่างนี้จะต้องเป็นเมืองขึ้นของพวกเรา
ศัตรูจะเดินทัพ
เคยตุนเล่นไปแล้วเคยแม่ง เฮ้ย อะไรเองตัวรัวเว้ย อ๋อเท่ากันน้อยคนสุดท้ายแล้วตีได้เว้ยอืม ไปอาร์มี่ฟอส ไปอาร์มี่ซอสซ่าตรงไหนแล้ว เออต้องมีพื้นที่บล็อกหนึ่ง จัดมาเลยเว้ย แป๊บนึงครับ ไอ้พวกกาข้างหน้านี่ คิดอย่างไรหรือถึงมาสู้กับพวกเรา ชาวเก ตาเท่าแก่น้อย นี่ตูเลือกเตรียมรับแล้ววะ เฮ้ยแม่ง เฮ้ยไม่สร้างไม่สร้าง เกตไม่ได้เว้ย มาเอง เอ็งรอดมาได้อย่างนั้นเหรอฮะ เอ็งรอดมาได้เหรออะ นี่ตอนนี้โดนดาบตีสองครั้ง พวกนี้แม่งบัฟฟาโลโบธนูควายเหรอ เอ็งมาเลยตูจะอ่านให้เกมคลิปมันสั้นๆอยู่ แม่งถือเองกับไม้เท้า พวกเองเทพอย่างวะ ตอนนี้จะถูกยิงทีละนัดครับทีนี้ก็จะมาคอมโบเลยครับเพราะว่าสองตัวนี้มันพร้อม ถ้าตัวนี้ผ่านไปได้ตูนับถือในเทพ เองมาเลย ตูธนูควายโว้ย แม่งโดนยิงรัวๆเลยพวกนี้แม่ง มา ยังไงฮะจังเลย มาเองมาโดนคอมโบธนู มาเยอะก็ไหวนะโว้ย แม่งน่าจะเลือกหมวด hard เกมมันง่ายอย่างนี้ เราจะได้เห็นฝีมือของนักดาบแล้วครับ เฮ้ยอย่าตายนะเว้ย สามตัวเลยโว้ย ควาย จริง ความจริงเป็นแบบนี้ได้ด้วยเหรอไอ้แป๊บนึงครับ ลดเสียงแป๊บนึง โอเคครับเสียงก็ เบาลงแล้วครับจากที่ดังแบบโคตรๆเลย รู้สึกว่าตอนนี้ผมไม่โดดซิมตัวแท้มาแล้วครับเล่นได้สี่ชั่วโมงผมจะอัดแบ่งเป็นแปด part part ละสามสิบนาที เอ็งจะรัวไปไหนเนี่ย เอ็งมาต่อกันเลย ตัวไม่กลัวโว้ย เฮ้ยดาบเฮ้ยแม่งอุ้ยเท่ว่ะ เออแม่งเท่ดี ไม่มีตังค์ยี่สิบห้าแล้วซื้อตัว ซื้อควายธนูมาครับ โอ้ผมรู้แล้วว่า แบบ บัฟฟาโลโบมันไม่ได้แปลว่าธนูควายแบบควายธนู น่าโคตรโหดเลย ควายธนู บัฟฟาโล โอฮิปโป ดาบเป็นมากกว่าแต่อ๋อมันเป็นระยะประชิดกับระยะไกลค่ะ โอมังกร เป็ดพะโล โอดิวโด โอฮิปโป โอมังกร เอ็งตายเร็วๆอยู่อะเอ้ยพวกนี้แม่งไม่มีธนูเลย เฮยโยชนะแล้ว น้อย เจ้ากลับไปแล้ว เรากับเจ้าไม่ได้มีความแค้นเคืองต่อกัน แต่ก่อนนี้ข้าท้าวหยัดอ่องแม่ทัพข้าศึกกำลังยกทัพใหญ่มาประชิดหัวเมืองว่าอย่างไรนะฮ่าฮ่าฮ่าว่าจะกำลังพลนั่นหนึ่งเจ้าไม่อาจจะเริ่มตึก ไม่ไม่
คะแนนจะคิดจาก
โอ้แรงสี่อะ เปอร์เซ็นต์ในเทมทอง เฮ้ยตัวยังไม่อยากเล่นวัว แป๊บนึงตัวอยากไปใส่ไอเทมวัว แม่งยังไม่ได้หรอวะ บอกแม่งมันหาสนุกแน่ ทำไมพูดอะ อย่าจริงเถอะเธอคือเทวรักษ์ แล้วเทวรักษ์กดอะไรเธอ ก็เจ้าเลยอะไรท่านความสืบไปแล้วแบบตอนนี้ ห้องตอนนี้ห้อง เฮ้ยแม่ง ยังเกิดหน้าเป็น เอาไปเลยเอ้ยไม่มีนางตอนนี้ แรงเลย โอเค อืม ความงามของ เป็นแม่ง พม่าเรามันมาเลยเอ็งกูพร้อมแล้ว เอา มันเอ้ยสิบสอง เล่นถึงด่านสามก็น่าจะพอแล้วนะครับ เฮ้ยแม่งสวยจริงด้วยว่ะ จะไหวไหมวะ เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยไหน แม่งไปบอกเป็น easy ก่อน แบบ hard มันเล่นยากเกิน เออ โอเค ควายธนู มาอีกมา แม่งไอตัวนี้แม่งเทพอะไรเอ้ย แม่งชาร์จที่อะไร พลังความงามโว้ย เอ็งมาเลยตู้พร้อมโว้ย เก็บไว้เก็บไว้ซื้อหน้าตาหนีตัวนะ ไฟแม่งสู้ยังไงดีครับ โอ้ยแม่ง แม่งกระสุนมันจะเต็มแล้วอ่ะ ถ้าเราให้เก็บ เงินเยอะได้เนี่ยเราก็ได้แต้มเพิ่มนะเนี่ย แม่งตัวนี้มันเอาไป เฮ้ยอะไรวะอืมเอาเลย เฮ้ยแม่ง เฮ้ยแม่ง เถ้าแก่น้อยแม่งทำ damage หนึ่งอะ โคตรโหดเลย เถ้าแก่น้อยแม่งโคตรโหดเลยบินไปตี ตอนนี้ไม่ตีไกลว่ะแต่มันร้อนชิบอยู่ เอ็งมาเลย ศัตรู Beam Threedot ไม่มีทางแพ้อยู่แล้ว แม่งวิ่งวิ่งเร็ว ควายธนู มา พวกพวกเขามารามัน อันนี้จบก็น่าจะควรนะครับจะสองทุ่มแล้ว เคยอ่านมาสิบสามนาทีแล้ว อ่ะ เฮ้ยเท่ตูม เอ็งตัวโหดเลย ถ้าเท่ากันน้อยจบก็จะไปอัดอันเทิร์นต่อนะครับ ถ้าจะ co-op กับเพื่อนคนอื่นด้วยถ้าเก็บตู้นะครับ มิสเตอร์ มิสซิสตาล นางตาล ไอตานีนี่หว่า T A N I ขอโทษครับเมื่อกี้ดื่มน้ำผมไม่ชอบชอบดื่มน้ำเยอะแล้วตุนไว้อะไม่ดื่มน้ำอีกเป็นวัน เองกูเสียเงินแค่นี้ดีมูฟแม่ง ไม่ให้กากนี่แม่งดีมูฟแม่ง อืมดีมาก อืม เฮ้ยเออ เราจะกินเอาอย่างนี้ดีไหมวะ ไม่เหลือตัวเดียวทีนี้ขายทิ้งหมด แล้ว แล้วเอาเถ้าแก่น้อยชักทางมาใส่ตุ้มโคตรเท่ เอ็งตายซะ นี่แม่งเอ้ย อืม ไอ้นี่ด้วยเหรอวะเอ็ง บอสอะ บอสเวฟบอย เอ็งมาดิวะบอสนั่น แปดโว้ย ไม่จะหาอะไรเว้ย ต้องรอเครื่องไอ้นี่นะ ตรงเงินหมดแล้วเนี่ย แค่พอแล้ว ขายมัน เป็นเอาเอามาสร้างควายธนูมั้ง ไม่ครับ ยังทำไม่เป็นครับ ชัดเต็มแล้ว สิบสาม อุ้ม กลางหัวเลยวะ แม่งโดนแค่ร้อยเดียว แพ้เปล่าวะ ได้ละ คนมันต้องใจเร็วจนได้โว้ย แต่ต้องซื้อเวลาเว้ย ซื้อเวลาวิชาถ้าแกน้อย นี่ก็แค่ตอนนี้ เราขายตัวมาแต่เอาซื้อหน้าตอนนี้มาติดมาค่ะ แกน้อย โอ้แม่ง ร้อยกอดยิ่งนัก วันนี้ข้าขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
คลิกที่แม่ทัพที่ต้องการจะเลือก จากนั้นแม่ทัพจะเข้าไปอยู่ในช่อง
สวัสดีครับ